สวัสดีค่ะ เรามาต่อจากคลิปที่แล้วกันนะคะ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงปัญหาที่เกิดจากการวางแผนได้ไม่ดี หรือว่าเรามีการวางแผนที่ดีอยู่แล้ว แต่ว่ายังมีเครื่องมือที่ช่วยในการบริหารจัดการแผนได้ไม่ดีนะคะ อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าอุตสาหกรรมก่อสร้างจะต้องประกอบไปด้วย Constructor ผู้รับเหมา Consult หรือที่ปรึกษา และสุดท้ายนะคะก็คือ Owner เจ้าของเงินหรือเจ้าของโครงการนะคะค่ะ ปัญหาแรกที่เราจะพูดถึงเลยก็คือปัญหาที่เกี่ยวกับคนงาน เช่นถ้าเราไม่ทราบว่าคนงานที่เรามีเพียงพอกับงานที่มีอยู่ในตอนนี้ไหม ถ้าคนงานไม่เพียงพออาจจะทำให้โครงการเกิดความล่าช้าเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าถ้าเรามีคนงานมากเกินไปจะทำให้ค่าใช้จ่ายที่ต้องให้แรงงานมากกว่าแผนที่วางไว้นะคะ ค่ะและปัญหาต่อไปนะคะก็คือปัญหาที่เกี่ยวกับการเงินก็คือถ้าโครงการมีความล่าช้าเกิดขึ้น อาจจะทำให้การเบิกงวดเงินทำได้ช้านะคะ และด้วยธุรกิจก่อสร้างเป็นการใช้เงินแบบหมุนเวียน อาจจะส่งผลกระทบต่อโครงการอื่นๆอีกด้วยนะคะ และปัญหาที่3นะคะก็คือปัญหาที่เกี่ยวกับวัสดุ เมื่อเรามีการวางแผนได้ไม่ดี จะทำให้การสั่งของมาล่าช้า อาจจะทำให้การเริ่มงานได้ช้ากว่าแผนที่เราได้วางไว้หรือถ้ามีการสั่งของเข้ามาก่อนที่งานจะเริ่ม อาจจะทำให้วัสดุหรือของนั้นเกิดความเสื่อมสภาพได้นะคะ และปัญหาสุดท้ายนะคะ ที่คนส่วนใหญ่จะพบนะคะ ก็คือปัญหาที่เกี่ยวกับการบริหารนะคะค่ะเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นในระหว่างการทำงานนะคะ มีคนหลายๆ คนมาทำงานร่วมกัน มีการติดต่อประสานงาน นะคะ มีการรวบรวมข้อมูล เราจะต้องมีการทำงานผ่านหลายคนหลายแผนก อาจจะทำให้ข้อมูลตรงนี้เกิดความล่าช้าเกิดขึ้น เวลาที่อาจจะต้องตัดสินใจในการแก้ปัญหาอาจจะทำได้ช้ามากขึ้น อาจจะทำให้ปัญหานั้น ใหญ่เกินกว่าที่จะแก้ไปแล้วนะคะ ดังนั้นเมื่อเรามีแผนที่ดีอยู่แล้ว สิ่งสำคัญที่ช่วยให้แผนของเราสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เราจะต้องมีเครื่องมือที่ช่วยทำให้แผนของเราสามารถใช้งานได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วในวันที่
14
กรกฎาคม 2563 เราจะมี Webinar ที่เกี่ยวกับการใช้เครื่องมือในการแก้ปัญหาเหล่านี้นะคะ ถ้ามีผู้สนใจนะคะ เราสามารถลงทะเบียนเข้าชมได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ